สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้องหลายคนนะคะ สอบถามเข้ามานะคะว่าพี่หมอดูดวงเด็กได้ไหมนะคะ พี่หมอก็ ขอตอบว่าจะดูได้ช่วงประมาณอายุ สิบสี่ ขึ้นไปแล้วนะคะ จะไม่ดูดวงที่เด็กเกิน เราจะดูให้ช่วงอายุสัก สิบสี่ สิบห้า สิบหก ประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะดูนะคะ ดูลักษณะของความถนัดหรือ ลักษณะของ อุปนิสัยของเจ้าชะตาหรือดาวที่เด่นในดวงชะตา หรือเส้นลายมือต่างๆที่จะ ชี้นำแนวทางให้ได้นะคะ ว่า น้องจะสามารถที่จะศึกษาไปในแนวทางไหนได้นะคะ จะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด หรือถ้า เอ่อ ถ้ารุ่งเรืองแล้วนี่ก็ส่วนใหญ่ดวงคนดวงดีแล้วก็ไม่ค่อยมีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าว่า ดวงเจ้าชะตาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เราก็เตรียมนะคะ วางแผนนะคะ วางแผนการดำเนินชีวิต วางแผนดวงชะตา เรียกว่า เราก็ต้องป้องกันไว้นะคะ เพื่อ ให้ชะตาชีวิตนะ ชีวิตของเราอยู่เหนือดวงชะตาขึ้นไปนะคะ เพื่อให้ปัจจุบันชาติของเราสามารถกำหนดทิศทางไปสู่ครรลองชีวิตที่ดีกว่าได้นะคะเส้นลายมือดวงนี้ก็เป็นเส้นลายมือดวงครูนะคะ ซึ่งคุณแม่นำดวง ลายมือดวงชะตามาให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็ ตอนนั้นน้องยังกำ- กำลังสอบนะคะ สอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็ยังไม่- ไม่มีความแน่ชัดว่าจะติดใน ในสาขานะคะ ที่ตนเองชอบ ได้หรือไม่นะคะ แต่พี่หมอมองแล้วว่า มีเส้นชีวิตเส้นวาสนาที่ดีนะคะ ที่ดีมากๆเลยนะคะ เส้นวาสนานะคะ จะพุ่งจากเนินจันทร์ เป็นลักษณะนี้ไปนะคะ แต่เส้นนี้เป็นลักษณะวาสนากดดันสักเล็กน้อย แต่ก็มีเส้นวาสนาเส้นอื่นที่ พุ่งช่วยขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะ หลายเส้นมากเลย เนี่ยค่ะ นั่นก็หมายถึงเจ้าชะตาจะมีหน้าที่การงานที่ดี เส้นชีวิตก็ไม่ค่อยมีตัดนะคะ แล้วก็มีเส้นอาทิตย์อะค่ะ ที่ขึ้นยาวมากเลยนะคะ ขึ้นยาวถึงสองเส้นเลย แบบนี้เลยนะคะ และเส้นคู่ขนานตรงนี้เป็นเส้นลาภด้วย เป็นเส้นอาทิตย์ที่เป็นเส้นลาภ ลาภผลทางการเงิน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นอาทิตย์คือตำแหน่งหน้าที่ ชื่อเสียงเกียรติยศ เพราะฉะนั้นนะคะ ลายมือนี้พี่หมอก็ confirm ไปว่าได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เจ้าชะตาก็ไปสอบมหาวิทยาลัยแรกไม่ติด มหาวิทยาลัยที่สองไม่ติดอีก นะคะ คุณแม่ก็ร้อนใจก็ เข้ามาทักว่าไม่ไม่ติดเลยเนี่ยทำยังไงดีนะคะ พี่หมอก็บอกว่าเอ๊ะก็หมุน หมุนดวงจักรแล้วหมุนทักษะใช้ทักษะสยามก็แล้วใช้ทักษะที่ครูบาอาจารย์สอน มาคือก็หมุนหลายทางแล้วก็เราคิดว่ามันเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นรอดูอีก ยังมีอีกไหมมหา มหาวิทยาลัยที่ ที่สอบไว้ก็คือสรุปแล้วไปติดมหาวิทยาลัยสุดท้ายนะคะตอนนี้ก็ได้เป็นทันตแพทย์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เด็กๆนะคะนักศึกษาเราก็สามารถดูแนวทางได้แล้วก็ มือมือคุณหมอก็มีนะคะตอนที่คุณหมอมาดูก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่นี่แหละค่ะแต่คุณพ่อคุณแม่นำลายมือมาให้ดูแต่บังเอิญช่วงก่อนหน้าหลายสิบปีพี่หมอไม่ได้เก็บดวงครูเลยค่ะก็เอาไว้เป็นวิทยาทานความรู้นะคะเป็นแนวทางในการดูดวงชะตาค่ะ